สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมในค่ำคืนของวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงสายๆเนี่ยผมก็ได้เขียนเว็บบล็อกนะฮะแจ้งข่าวดีสำหรับ FC ของ Repsol Honda FC ของ Marc Marquez กันไปนะฮะว่า เจ้าตัวนั้นสามารถที่จะไปลงฝึกซ้อมโมโตครอสได้นี่คือครั้งแรกนะครับหลังจากที่ไปพลาดบาดเจ็บมาตั้งแต่นู้นนะฮะสองเดือนกว่าๆตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ เราเจ้าตัวเองก็แทบจะแบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะฮะไม่ได้มีกิจกรรมการฝึกซ้อมอะไรที่มันหนักเลยนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของคุณหมอนะครับที่เขาวางแผนเขาอะไรกันไว้ให้หรือแม้กระทั่งในส่วนของการไป ให้สัมภาษณ์ที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ส่วนมากจะเป็นทางต้นสังกัดนะครับก็คือทีม Repsol Honda เองนะครับที่อาจจะออกมาบอกถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างไปหาหมอหมอว่าอย่างไรนะครับที่ผ่านมาแต่นี่คือครั้งแรกนะครับที่มาร์ค มาร์เกซเนี่ยหลังจากที่ไปลงซ้อมโมโตครอสแล้วเขาเปิดใจให้สัมภาษณ์ครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายในความรู้สึกนึกคิดของเจ้าตัวในตอนนี้นะครับว่าตอนนี้อัปเดตเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่เขาคิดจะทำเขามีแผนอะไรในระยะสั้นนะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะจริงๆก็ผมเขียนเว็บบล็อกไปแล้วก็ไปโพสต์ในหน้าชุมชนนั่นแหละแต่เข้าใจว่าบางท่านเนี่ย ต้องการให้ผมมาเล่าดีกว่ามันจะดูเหมือนสื่อสารกันได้ง่ายนะครับแต่ใครใจร้อนก็ดูสามารถที่จะดูในการเว็บบล็อกไปด้วยตรงนั้นก็ได้เนาะอ่ะโอเคนะครับสำหรับมาร์คเองก็วันนี้เข้าใจว่าไปร่วมงานของทาง Honda Motorsport นะฮะ แล้วจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปข่าวมาร์คขอคั่นนิดหนึ่งนะครับเรื่องของโลโก้ของ เอช อาร์ ซี หรือว่า Honda Racing Corporation นะครับก็คือ พวกเขาเปลี่ยนสีโลโก้ใหม่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนสีก็คือเปลี่ยนทั้งหมดนั่นแหละฮะ all new all new logo ครับ โลโก้ใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีไตรก็คือสีขาวสีน้ำเงินสีแดงมันจะสีออกโทนสว่างสว่างหน่อยของเดิมนะฮะทุกคนเอาตามรูปนี่แหละพิจารณาดูช่วยๆกันเอาแล้วกัน ของเดิมมันจะเป็นสัดส่วนประมาณนี้ครับก็คือถ้าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น แปดสิบ แล้วส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีขาวเอาไว้ตัดเป็นแบ่งปล่องไฟช่องไฟเอาไว้ตัดขอบอ่าไว้ผ่าวิ่งผ่ากลางจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมก็ที่เราเรียกกันว่าสีไตร ทีนี้พอเป็นโลโก้ใหม่เนี่ย ฟอนต์มันเนี่ยมันมันคล้ายเคียงมันมันใกล้เคียงของเดิมครับผมแต่มันจะทำให้มันเป็นตัววัดของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวตรงฮะแต่ ของใหม่มันจะเป็นตัววัดเอียงขวานิดนึงแต่ลักษณะฟอนต์เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะแบบว่าใกล้เคียงกันมากครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไป อีกอย่างหนึ่งก็คือสีครับเขาตัดสีน้ำเงินออกนะฮะอันใหม่เนี่ยเขาตัดสีน้ำเงินออกแล้วเขาใส่สี ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกสีอะไรสีกรมเหรอฮะสีน้ำเงินเข้มหรือสีอะไรยังไงออกแนวกลมอ่ะออกแนวกลมกลมเข้มๆอ่ะครับนั่นแหละ แต่สีที่เขาคงไว้คือสีแดงฮะอ่าสีแดงก็ยังคงอยู่ แล้วก็สีขาวก็ถูกตัดออกไปนะฮะจากที่มีอยู่น้อยแล้วเนี่ยโลโก้ใหม่เนี่ยสีขาวจะน้อยลงไปกว่าเดิมอีกครับที่เป็นเส้นผ่ากลาง ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีสีน้ำเงินฮะในโลโก้ใหม่เราจะบอกว่าเป็นสีไตแดงขาวน้ำเงินไม่ใช่แล้วนะฮะ คือคอนเซปต์มันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเลยนะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนเพราะว่าอะไรยังไงผมยังไม่ได้ไปไปไปหาข่าวในตรงนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข่าวก็ มาบอกหน่อยแต่ถ้าเรามองดูด้วยสายตามองเข้าไปแบบง่ายๆไม่ต้องคิดลึกเนี่ย สีของตัวใหม่จะทึบกว่า นะครับจะมีความทึบความเข้มกว่า อาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่สดใสไม่สว่างสักเท่าไหร่แต่ถ้าจะเอาความสดใสความสว่างจะต้องเป็นสีโลโก้เดิมนะฮะทุกคน อ่ะก็ถือว่ารับทราบตรงกันนะครับสำหรับแฟนๆของ Honda ไม่ว่าจะเป็น Honda ใน MotoGP หรือจะเป็น Honda รายการไหนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ เอส อาร์ ซี เขาลงมาดูแลแบบเต็มที่ครอบทุกสิ่งอย่างแล้วนะครับในปีนี้เป็นปีแรกเพื่อที่จะให้การทำงานมัน คล่องตัวกันมากยิ่งขึ้นกันว่าอย่างนั้นนะฮะอ่ะทีนี้ว่ากันเรื่องของมาร์ค มาร์เกซกันต่อที่ มาร์ค มาร์เกซเองก็หลังจากที่ไปซ้อมนะครับก็ออกมาเปิดใจแล้วก็มีความหวังนะฮะแต่ผมขออนุญาตแจ้งทุกคนไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับว่า ยังไม่มีความ ชัดเจนนะฮะว่ามาร์คจะได้ลงการ test รถไหมในวันที่ประมาณวันที่ห้าเดือนหน้าครับที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซียเนี่ยวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ยังไม่มีนะครับยังไม่ได้อะไร ผมเข้าใจว่า จะต้องรอให้มาร์คเนี่ยลงซ้อมซึ่งการซ้อมครั้งที่ผ่านมาคุณหมอกำลังเก็บข้อมูลกำลังที่จะรวบรวมอยู่แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นวางแผนเป็น step by step ไปน่าจะเป็นประมาณนั้นดังนั้นอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะฮะว่าตอนนี้เฮ้ยตกลงได้หรือไม่ได้อย่างไรบ้างรอกันไปก่อนแม้กระทั่งเจ้าตัวเองก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะฮะที่ ถ้ามันจะทันเนี่ยก็ขอให้ทันในการ test การ test วันแรกช่วงแรกนะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผมบอกไปเนี่ย หรือถ้ามันไม่ทันจริงๆก็ขอให้เป็นสนามแรกก็คือสนามแรกวันที่หกมีนาคมก็คือหนึ่งเดือนจากนั้นไปความเข้าใจผมผมว่าสนามแรกเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาฮะแต่ การ test เนี่ยเหลือเวลาอีกจากนี้ไปประมาณสองสัปดาห์กว่าๆเองเนี่ยนี่แหละฮะมันมันจะเป็นตัวที่ทำให้พวกเราได้ลุ้นกันว่าตกลงมันจะทันหรือไม่ทันกันอย่างไรบ้างสิ่งที่ทำให้มาร์คจะต้องไปทดสอบไป test ในรอบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมของทางคุณหมอที่ทำการรักษานี่แหละฮะว่าเขาต้องการที่จะเก็บข้อมูล มาร์คบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมออยากจะให้เขาเนี่ยวิ่งแบบเหมือนประมาณว่าวิ่งด้วยความเร็วสูงเลยฮะแล้ววิ่งคนเดียวขับคนเดียวไป เพื่อที่จะทดสอบว่ามันมีปัญหากับสายตาหรือเปล่า อ่านะครับเวลาจะต้องอยู่ในแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าคุณหมอต้องการข้อมูลแบบว่าทุกสิ่งอย่างนะครับเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์แล้ว ก่อนที่จะส่งมาร์ค มาร์เกซไปมาเลเซียนะฮะอันนี้ ก็จะต้องรู้ทุกสิ่งอย่างว่าอย่างนั้นนะครับสิ่งที่มาร์คสื่อสารกันออกมานะฮะ ทีนี้มาร์คก็บอกถึงความยุ่งยากความลำบากนะครับในช่วงสองเดือนกว่าที่ผ่านมาว่าจริงๆแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ดีเอาซะเลยเพราะว่าในช่วง ฤดูหนาวเนี่ยนะฮะช่วงปลายปีหลังแข่งขันเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่เขาต้องบาดเจ็บและจะต้องพักฟื้นแบบนี้นี่มันคือครั้งที่สี่แล้วโอ้โหอะไรจะ ทรหดขนาดนั้นผมเข้าใจว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะรู้สึกสงสารรู้สึกเห็นใจอือทำไมใจนายมันเด็ดมัน แกร่งอย่างนี้จริงๆถ้าเป็นนักแข่งคนอื่นเนี่ยอาจจะแบบว่าถอดใจหรือคงไม่สามารถที่จะกลับมาได้หรอกคงไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นหัวแถวไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะได้แต่มาร์คก็คือมาร์คฮะก็คือหัวใจใหญ่กว่าตับ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับก็ เรียกว่ากลับมาได้นะฮะ <coughs> ชนะถึงสามสนามอ่ะถ้าจะบอกว่ากลับมาไม่ได้มันก็คงจะอคติเกินไปใช่ไหมครับเพราะว่า ลงแข่งได้ไม่ครบฮะ ช่วงต้นฤดูกาลก็ลงช้าและปลายฤดูกาลก็ยัง เรียกว่าไม่ได้ลงแข่งอีกเพราะว่าไปมงก่อนนะ แล้วมาร์คก็พูดถึงในเรื่องของแผนการนะฮะว่าในตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็เรื่องของหัวไหล่ด้วยนะฮะว่าถูกถามว่าจริงๆนะไหล่ก็มีอาการเจ็บตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าทุกคน ตามมาเนี่ยจะทราบดีใช่ไหมครับก็คือหัวไหล่ในแขนที่ผ่าตัดนี่แหละมันมันมันส่งผลนะฮะ มันส่งผลว่าจะต้องใช้ไหล่ที่แรงขึ้นที่แบบว่าหนักขึ้นเนี่ย มาร์คก็บอกว่าจริงๆมันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เอาจริงๆเขาไม่ได้แบบว่าโฟกัสไปที่ไหล่เขามองว่ามันดีขึ้นมาก แต่เขามองไปที่สายตาต่างหากนะฮะอ่าเขามองไปที่การมองเห็นในในเชิงซ้อนที่มันเป็นอาการในตอนแรกใช่ไหมตอนนี้มาร์คบอกว่าสายตาเองก็ ดีขึ้นมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ อยากจะเหมือนประมาณว่าคุณหมอก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมว่าเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าเขาเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยมันจะมีอาการแทรกซ้อนมาไหม อ่านะครับ เวลาเหนื่อยเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะรู้สึกว่ามันระคายเคืองอะไรยังไงกันหรือเปล่าเพราะว่า ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันมันก็จะมีนะฮะมันก็จะมีตรงนั้น แล้วก็เป็นในเรื่องของเอ่อ <coughs> เป็นในเรื่องของการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมร่างกายนะครับทุกคนตอนนี้มาร์กเองก็พยายามที่จะแบบว่า save ตัวเองให้ได้ที่สุดเขาคิดว่าถ้าร่างกายเขาเนี่ยมันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จมันก็แน่นอนแหละฮะทุกคน คือต่อให้คุณจะมีฝีไม้ลายมือที่ดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าร่างกายคุณไม่พร้อมเนี่ยจบฮะ เรื่องยิ่งเป็นกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่แข่งขันกันด้วยความเร็วสูงแบบนี้ความฟิตของร่างกายเนี่ยถือว่าสำคัญ ความฟิตของร่างกายมันหมายรวมถึง อาการบาดเจ็บมันต้องหายขาดต้องไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันมีมาเนี่ย โอกาสที่แบบว่ามันจะเรียกว่ากลับไปบาดเจ็บซ้ำมันก็มีนะครับหรือแม้กระทั่งการรักษาฝีไม้ลายมือ ไว้ให้มันคงที่อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นแล้วมาก็พูดถึงเรื่องราวที่ทำไมเขาจะต้องล้มต้องเจ็บต้องอะไรมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในสนามซ้อมเล็กๆนะครับแถวใกล้บ้านเขานั่นแหละนะครับที่ที่สเปน เขาก็ไปซ้อมเขาก็คุยกับเพื่อนนะฮะที่ไปซ้อมด้วยกันนะว่าหลังจากที่ลงไปไปซ้อมกว่า ยี่สิบ นาทีแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าเขาจะซ้อมแค่สองรอบนะฮะเดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มสักสองรอบเดี๋ยวลุยกันว่างั้น พอพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บก็ลงไปนั่นนั่นนั่นไปปั้มนะฮะเรียกว่าล้มไปด้านขวาแล้วล้มแบบ high side ด้วย <laughs> ในตอนนั้น จะบอกว่าโคตรจะซวยนะฮะคือซ้อมมาตั้งนานไม่ล้มนะครับจะมาล้มสองรอบสุดท้ายก่อนที่จะกลับบ้านอะไรมันจะขนาดนั้นนะ ก็ล้มไปทีนี้เจ้าตัวก็ล้ม high side ก็จริงนะครับแต่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ มาร์คก็บอกว่ามันก็โอเคนะเอาละไม่เป็นไรก็กลับไปบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำทีนี้อาบน้ำเสร็จปุ๊บสามชั่วโมงผ่านไปเนี่ยปรากฏว่ามันรู้สึกแปลกๆฮะมันรู้สึกแปลกๆซึ่ง มีข่าวจาก เอส อาร์ ซี เนี่ยเคยให้ข่าวไว้ตอนแรกๆว่ามาร์คมีอาการเวียนหัววินเวียนศีรษะแล้วก็มองภาพเนี่ยเป็นในเชิงซ้อน ก่อนที่จะถูกวินิจฉัยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเส้นประสาทเส้นที่สี่ที่ตาขวาเขาเนี่ยเป็นอัมพาตใช้การไม่ได้ แต่ก่อนจะเป็นอย่างนั้นมาร์คก็ไปหาหมอนะครับก็คือพอมันรู้สึกแปลกๆเนี่ยมาร์คก็ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า มันก็ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะณตอนนั้นนะครับคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันก็หายแหละเออนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หาย มีอาการที่แบบว่าพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้ามันไม่หายละแน่นอนละยุ่งละงานนี้นะครับความเสี่ยงก็จะตามมาแต่น่าเสียดายที่มาร์คเนี่ย เกิดประเด็นหลังครับคือมันไม่หาย เออมันไม่หายนะครับแล้วก็ลามมาจนถึงตอนนี้แหละนะฮะทุกคนนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับของมาร์ค มาร์เกซกับการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับ ผมอาจจะพลาดในบางสิ่งบางหัวข้อไปนะครับก็ไปตามเอาที่ผมเขียนแล้วกันนี่อาจจะเหมือนเป็นรายการกึ่งสดๆนิดนึงนะ แต่ผมเข้าใจว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาร์คก็จะพูดมาประมาณนี้นะฮะแล้วผมก็จะวิเคราะห์ให้เห็นภาพตามไปด้วยประกอบไปด้วยใช่ไหมครับทุกคน ทีนี้ถ้าถามผมนะครับว่ามาร์คมีโอกาสจะกลับมาทันไหมในรอบสองสัปดาห์กว่าๆเนี่ย มันก็พูดยากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มาร์คเองอย่าลืมนะครับว่าเขายังไม่ได้ทดสอบทางเรียบ อ่านะฮะแน่นอนมาร์คก็พูดถึงครั้งหนึ่งพูดถึงในเรื่องของรถ production อยู่เหมือนกันนะครับว่าคงจะต้องแบบว่าต้องฝึกละนะ คือตอนที่เจ้าตัวบอกว่ามันยุ่งยากกับการใช้ชีวิตปกติมากในช่วงเดือนแรกเนี่ยเขาแบบว่าจะต้องลุกๆนั่งๆนอนๆอยู่บนโซฟาเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก แต่หลังจากผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเขาสามารถที่จะมาปั่นจักรยานได้เหมือนโลกมันกลับมาสดใสมาสวยงามนะ แล้วเขาก็ทิ้งอบอกด้วยประโยคคมๆว่าถ้าคุณนั่งอยู่บนโซฟาเนี่ยคุณไม่พลาดการแข่งขันแน่ๆหมายความว่าคุณมีโอกาสได้เปิดทีวีดูการแข่งขันทุกเกมทุกนัดแหละ เออนะฮะแต่คุณจะไม่ได้ฝีไม้ลายมือไม่ได้อะไรนะฮะคุณจะไม่ได้เป็นนักแข่งที่เยี่ยมยอดนะฮะถ้าคุณทำแบบนั้นใช่ไหม นั่นมาร์คพยายามจะสื่อว่าคุณจะต้องลงสนามไม่ใช่ว่านั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านอยู่ที่โซฟาเหมือนกับที่เจ้าตัวเป็นซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่ไม่ดีเอาซะเลยของเจ้าตัวนะฮะทุกคนอ่ะทีนี้วกกลับมานะครับขออภัยนะครับที่มันวนไปวนมาหน่อยนะ เรื่องของจะไปจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่มาร์คทดสอบครั้งนี้เนี่ยคุณหมอจะต้องเอาข้อมูลไปพิจารณานะครับไปวิเคราะห์หน่อยว่ามันจะออกมาอย่างไรนี่แหละมันน่าสนใจตรงนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้นสังกัด เอส อาร์ ซี เนี่ยจะเอามา เอามาแถลงให้พวกเราได้รับฟังกันหรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่าน่าจะนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มาร์คจะไม่ได้เป็นคนบอกใช่ไหมคือทางต้นสังกัดจะเป็นคนแถลงอย่างเป็นทางการอ่าว่า เออโอเคนะฮะเป็นการทดสอบครั้งนี้ในมอเตอร์ครอสเนี่ยแล้วคุณหมอเขามองว่ายังไงเขาวางแผนการซ้อมว่าอย่างไร step น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ สองสัปดาห์ผมเชื่อนะครับว่ามาร์คน่าจะได้ลงทางเรียบครับปกติเจ้าตัวก็ ก็แล้วแต่นะฮะบางทีก็เอา ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ ขีด อาร์ นะฮะหรือว่า Triple R นี่ลง นะครับบางทีก็ไปลงในสนามใหญ่เลยที่กาตาลุญญานั่นแหละ หรือถ้าเกิดว่าจะลงสนามเล็กก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เอา ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ นะครับไปลงก็ไม่แน่ใจว่า จะออกมาเป็นรุ่นไหนอย่างไรกันบ้างในสองสัปดาห์กว่าๆนี้นะครับก็คอยดูแต่เจ้าตัวเหมือนจะมีความหวังนะ อ่าเหมือนจะมีความหวังแล้วก็ ลืมพูดไปฮะมันมีข้อมูลตรงหนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่า บางทีเนี่ยการที่มาร์คเนี่ยสามารถที่จะลง ลงฝึกซ้อมซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นทางเรียบครับไม่ใช่ทางฝุ่นแน่ๆละลงฝึกซ้อมแล้วทีนี้หนึ่งวันเต็มๆเนี่ยไม่เกิดเหตุการณ์อะไรไม่มี อะไรเกิดขึ้นมันเป็นไปไปอย่างราบเรียบนะครับแล้วก็ไม่มีการมองภาพเชิงซ้อนตาหายปกติเนี่ย นี่ฮะโอกาสที่จะแบบว่าคุณหมอจะไฟเขียวให้ไปลง test ได้ในวันที่ห้าที่หกเดือนกุมภาพันธ์เดือนหน้านี้มีสูงครับ ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นนะฮะแต่เบื้องต้นที่เจ้าตัวดูตอนไปขับมอโตครอสเนี่ยเหมือนว่าจะปกตินะแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่ามอโตครอสกับรถทางเรียบมันมันต่างกันครับ มอโตครอสอาจจะมีความเร็วสูงอยู่นะครับในทางเรียบแต่ในทางในทางฝุ่นแต่ในในเอาความเร็วสูงจริงๆเนี่ยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้ทางเรียบเนี่ยจะเยอะกว่าแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามาร์คลงไปเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านั่นก็คืออาจจะเป็นในส่วนของการเก็บข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ก่อนที่จะส่งมาร์คไป test รถที่เซปังนะฮะ แล้วก็การทดสอบการ test เนี่ยมาร์คจะต้องลง test มันไม่ใช่ test คนเดียวใช่ไหมแม้ว่าจะ test ใคร test มันก็จริงนะครับแต่มันก็จะมีรถสวนไปสวนมากันอยู่เนี่ย ยี่สิบสี่คันครับทุกคน ยี่สิบสี่คัน แต่สิ่งที่คุณหมอเก็บข้อมูลมาก็คือให้วิ่งทดสอบคนเดียวเนี่ยมันก็จะแบบว่าเพื่อจะเป็นการหาคำตอบอะไรอีกอย่างหนึ่งไปซึ่งผมพยายามจะบอกทุกคนว่า หนึ่งคนในการวิ่งโดดๆหนึ่งคนเนี่ยมันก็จะเป็นอีก moment หนึ่งแต่ถ้าไปวิ่งหลายๆคนเนี่ยมันก็จะความยุ่งยากมันก็จะยากขึ้นนะฮะ ดังนั้นก็ตอนนี้ก็ทำใจร่มๆกันไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ของ มาร์ค มาร์เกซเนี่ยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับจะได้ไปหรือไม่ได้ไปผมยังไม่ได้ทราบข้อมูลจากแหล่งไหนแม้กระทั่งเจ้าตัวเองก็ยังไม่สามารถบอกได้เพียงแต่ว่ามีความหวังขึ้นมาเฉยๆนะฮะแต่อย่างน้อยก็คือเป็นนิมิตหมายอันดีใช่ไหมครับว่า โอเคละลงซ้อมได้ใน ล่าสุดในตอนนี้เนี่ยก็อาจจะได้ลงซ้อมทางเรียบอีกในเร็วๆนี้แล้วก็ต้อนรับโลโก้ใหม่นะครับ เอช อาร์ ซี ที่เป็นตัวหวัดเอียงขวานะครับแล้วก็ เอาสีน้ำเงินออกไปเพิ่มความเรียกว่าอาจจะเป็นความ หม่นๆทึบๆน่าค้นหาหรือว่าความแข็งแกร่งนะครับของเดิมอาจจะดูสดใสดูโปร่งๆใช่ไหมแต่ของใหม่อาจจะดู ดิบๆดูดุดันอะไรทำนองนั้นนะครับมีความเป็นโมเดิร์นแฝงกันอยู่เนาะอ่ะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกคนนะครับครบไม่ครบอย่างไรก็ไปเพิ่มไปเสริมกันในคอมเมนต์ได้เช่นเคยอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าบ้างเร็วบ้างขออภัยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนไปติดตามผมใน Facebook Fanpage นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP ทางช่องทาง Facebook ด้วยนะครับก็เรียกว่าในตอนนี้ยังต้องการแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆเยอะนะครับเพจก่อนผมมันปลิวไปในอันนั้นคนตามเกือบ สามหมื่น แต่ตอนนี้คนตามแค่พันกว่าเองนะแล้วก็ใครที่ชื่นชอบการแข่งขัน Formula One นะครับเสร็จจากนี้ไปผมก็จะไป พูดถึงเรื่องราวนะฮะประเด็นร้อนที่น่าสนใจในส่วนของช่อง เอฟ วัน Thailand ใน YouTube และฝากไปติดตามกันทุกช่องทางด้วยลาไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนสวัสดีครับ